เอาละท่านผู้ชมครับเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนจากกรณีการระบาดของปลาหมอคางดำ ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามเพราะตอนนี้เอากันตรงๆพูดกันตรงๆก็คือเรายังปราบมันไม่ได้นะครับ เรายังกำจัดมันไม่หมดแล้วก็ยังมีแนวโน้มจะระบาดเพิ่มขึ้น พาไปดูที่ระโนดที่สงขลาหน่อย ที่ระโนดสงขลานะครับตอนนี้เนี่ยหลายคนเขากังวลมากโดยเฉพาะฟาร์มเลี้ยงกุ้งในอำเภอระโนด ฟาร์มเลี้ยงกุ้งในอำเภอระโนดตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เจอปลาหมอคางดำไปอยู่ในบ่อกุ้ง อย่างล่าสุดเนี่ยประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งสงขลาคุณภัทรพล บอกว่าตอนนี้ปลาหมอคางดำเข้าไปในบ่อพักน้ำ ในบ่อเลี้ยงกุ้ง กันเยอะ คาดว่าจะไปจาก2ปัจจัย หนึ่งก็คือการสูบน้ำจากคลองที่มีปลาหมอคางดำเข้าไปในบ่อพักน้ำ แม้ว่าจะผ่านการกรองแต่ก็จะมีไข่หรือลูกปลาหมอขนาดเล็กเล็ดลอดเข้าไปได้ และอาจจะมาจากช่วงน้ำหลากน้ำท่วม แม้จะไม่สูบน้ำถ้าบ่อพักน้ำมีน้ำท่วมถึงปลาหมอคางดำก็มากับน้ำ ซึ่งประเมินนะครับว่าในอำเภอระโนดเนี่ยน่าจะมีปลาหมอคางดำอยู่ในบ่อพักน้ำในฟาร์มเลี้ยงกุ้งเนี่ยเกือบทั้งหมดแล้ว ซึ่งเดิมผู้เลี้ยงกุ้งรวมถึงชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยไม่รู้จักปลาหมอคางดำ แต่พอเริ่มรู้จักก็เริ่มกังวลเพราะถ้าหลุดลอดเข้าไปในบ่อเลี้ยงกุ้งก็จะกินกุ้งหมดทั้งบ่อแน่นอน ส่วนมาตรการในการป้องกัน จากเมื่อก่อนเนี่ยที่มีเฉพาะการกรองน้ำปกติตอนนี้ต้องมีการกรองแบบละเอียด แล้วก็ต้องใช้กากชามีการตากบ่อซึ่งเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นก็อยากให้รัฐเนี่ยช่วยกำจัดปลาหมอคางดำ ด้วยการกำจัดปลาหมอคางดำในลำคลองธรรมชาติให้หมดโดยเร็ว และนำพันธุ์ปลากระพงขาวมาปล่อยให้บ่อพักน้ำของฟาร์มกุ้งโดยเร็วก็คาดหวังว่าหากใน 2-3 เดือนนี้เนี่ยยังแก้ไม่ได้ เดี๋ยวช่วงฤดูน้ำหลากปลาหมอคางดำก็จะอาจระบาดไปทั้ง5จังหวัดภาคใต้ตอนล่างได้ นี่คือความเป็นกังวลของประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งที่สงขลานะครับ จากสงขลาเนี่ยเราขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งที่ประจวบคีรีขันธ์ ก็มีการไปพบเจอปลาหมอคางดำแถวป่าชายเลนฮะ กลุ่มนี้ฮะ กลุ่มจิตอาสาพิทักษ์วารีเขาพานักข่าวฮะไปที่ป่าชายเลน บริเวณร่องน้ำป่าโกงกางและป่าแสมคลองบางนางรม แล้วก็พายเรือนี่แหละฮะ ไปดูกัน ว่าตอนนี้เนี่ย ซึ่งปกติเนี่ย ตรงป่าชายเลนเนี่ยมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำวัยละอ่อน สัตว์น้ำขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นกุ้งขาวเคยปูแสม ปรากฏว่าจากการพายเรือสำรวจดูเนี่ย สัตว์น้ำวัยอ่อนซึ่งเคยอยู่จำนวนมากตอนนี้มันลดหายน้อยลงไปมากฮะ กุ้งขาวที่อดีตชาวบ้านเนี่ยใช้มือจับ ใช้แหตาถี่ทอดมาจับเป็นอาหารได้ ปัจจุบัน มองหาแทบไม่เจอแล้ว ปลาอื่นๆก็หาไม่เจอ กลุ่มจิตอาสาเนี่ยเขาทดสอบนะครับ โดยการใช้แหเนี่ยเหวี่ยงฮะ
ปั้นค่ะ
เขาบอกเอาแหลองเหวี่ยงดู ตรงบริเวณคลองสะพานบางนางรม
มี
นะด้านหลังโรงแรมโกลเด้นบีช ก็ปรากฏว่า
มีเยอะเยอะอยู่
นี่ท่านผู้ชมดูภาพ
โห
ดึงแหออกมา นี่ตรงคลองบางนางรมติดกับป่าชายเลนนะฮะ มีแต่ปลาหมอคางดำฮะ ยกแหขึ้นมาเจอแต่ปลาหมอคางดำ กุ้งเอยปลาเล็กปลาน้อยซึ่งอยู่ตรงนี้ หายไปหมดแล้ว ไม่เหลือแล้วฮะ ยกมาเจอแต่ปลาหมอคางดำ ประธานกลุ่มเนี่ยคุณสุเทพนาคทั่งอายุ57ปีบอกว่าจริงๆเนี่ยในอดีตเนี่ย ป่าชายเลนป่าคลองบางนางลมเนี่ยโอ้มีสัตว์อื่นๆมากมาย กุ้งขาว นะปลาเล็กปลาน้อยที่ไม่ใช่ปลาหมอคางดำก็จะมาอาศัยอยู่กับรากของต้นโกงกางและก็ต้นแสมแต่ตอนนี้ ไม่เจอแล้วเจอแต่ปลาหมอคางดำ ลองไปฟังเสียงของประธานกลุ่มเขาอะ
เนี่ยเวลาน้ำขึ้นนะแถวๆเนี้ยเต็มเลยมันอยู่เหมือนปลาซิวน้ำจืดอะสมมุติอย่างนั้นเลยอะ มันปะปนกันเมื่อก่อนนะในเนี้ย กุ้งเยอะมากเลยกุ้งขาวกุ้งตะกาดตามรากกงกลางที่เขาใส่เนี่ยเราไฟส่งนะจะเห็นตาแดงหมดเลยปัจจุบันนี้ไม่มีละ ไม่มีละ
กี่ปีแล้ว
5 ปี
ประมาณ5 ปี
ใช่ที่ชัดสุดก็2 ปีหลังเนี้ย ย้อนหลังกลับไปนะ5 ปีนะมันจะเริ่มมี พี่คิดว่ามันเป็นปลาหมอเทศเราก็ลงดีใจนะว่าเฮ้ยปลาหมอเทศก็ดีสิมันกินอร่อยอะไรแบบนี้ พอมีวันหนึ่งคนทอดแห่เข้ามาทอดอะไรเลยขอเขาดูเขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่ปลาหมอเทศมันเป็นปลาหมอคางดำ แล้วมันมาจากที่ไหนตัวที่เขาเป็นคนทางสมุทรสงครามอะไรด้วย เขามาจากโน้นมาทำก่อสร้างบอกเนี่ยที่บ้านเขามันระบาดมาตั้งนานแล้วพี่ บอกมันเพิ่งมือถึงนี่ เนี่ยมันหากินตามนั้นเต็มเลยนะตอนนี้นะ ตามเชือกสมอเดี๋ยวเขาจะเกาะกินหมด กินทั้งแต่ไอ้แพลงก์ต้นตั้งแต่อะไรต่างๆเนี่ย ไอ้พวก เน่าๆอะไรเขาก็กินนะ แล้วก็ ถ้าไม่มีถ้าของที่ปัวก็คือพวกกุ้งพวกสัตว์น้ำใบอ่อน ตอนนี้มันหมดแล้ว
เมื่อก่อนนี่
นี่ฮะคุณสุเทพนาคทั่งอายุ57นะครับบอกว่า ก็ ตั้งแต่ ปลาหมอคางดำมา ที่นี่ก็ สัตว์อื่นๆก็หายหมดเลย นะกินแพลงก์ต้นกินปลาเล็กปลาน้อย แรกๆทอดแหติดขึ้นมาก็ดีใจนึกว่าปลาหมอเทศเพราะว่ากินอร่อย แต่ปรากฏไม่ใช่เป็นปลาหมอคางดำ นะแล้วตอนนี้เนี่ย ปลากระเมาะกุ้งขาว ซึ่งแต่ก่อนเคยจับได้เยอะตอนนี้ไม่มีฮะ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้จับปลาหมอคางดำนี้หน่อย แล้วก็รับซื้อทีนะครับเอาไปทำปลาแดดเดียว เอาไปทำเมนูต่างๆก็ได้เพราะตอนนี้มันระบาดหนัก อันนี้น่ากังวลครับท่านผู้ชมครับคือนอกจากหลายจุดอย่างที่สงขลาที่ว่าไปตอนแรกที่ไปลงที่ บ่อกุ้งแน่นอนเวลาไปลงบ่อกุ้งชาวบ้านเขาเลี้ยงกุ้งเขาก็เดือดร้อน แต่ว่าพอมาลงตรงป่าชายเลนเนี่ย ป่าชายเลนเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่ามันเป็นจุดที่ เป็นเหมือนเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำออกวัยรุ่นสัตว์น้ำโตใหม่ๆอย่างเด็กๆเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ตามรากแสมรากโกงกางเพื่อรอวันแข็งแรงเพื่อเติบโตออกไปสู่ อ่าวออกไปสู่แม่น้ำ แต่ถ้าปลาหมอคางดำเนี่ยไปจับได้ขนาดนี้นะฮะยกขึ้นมาเจอแต่ปลาหมอคางดำตรงป่าชายเลน ปลาเล็กปลาน้อยซึ่งมันจะมีโอกาสเติบโตมันก็ไม่ได้โตฮะ มันก็ถูกปลาหมอคางดำกินซะหมด ฉะนั้นถ้ามันลามไปถึงจุดนี้ซึ่งเป็นจุดอนุบาลสัตว์น้ำขนาดเล็กเนี่ย มันจะทำให้ต่อไปเราจะไม่มีสัตว์น้ำที่จะเติบโตใหญ่ขึ้นแล้วกลับไปสู่แม่น้ำลำคลองกลับไปสู่ทะเลได้อีก มันน่ากลัวตรงนี้ฮะ คือเรียกว่าไปไล่กินตั้งแต่อนุบาลเลย ไล่กินกันตั้งแต่ปลาเล็กปลาน้อยเลยนะครับก็ฝากเจ้าหน้าที่ รีบเข้าไปแก้ไข เรื่องนี้โดยด่วนนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ